พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งรถ มาฮอดโรงแรมเรียบร้อยแล้ว พี่น้องมาฮอดโรงแรมเรียบร้อยแล้ว นะคะ สังเกตเบิ่งเด้อด้านล่าง รถจอดเป็นลานเลยพี่น้อง พอเก็บบนได้ชั้นสามนะคะ ได้ชั้นสาม รถจอดเป็นซ้าย สนามเขาเรียกว่าอะไรนะลานจอดรถ เออลานจอดรถเนาะได้ชั้นสามพี่น้อง ด้านนี้ก็ได้ชั้นสามแต่ว่าห้องริมห้องริมสุดเลยก็โอเคนะ ก็ได้ได้ชมบรรยากาศด้านนอกด้วยนะคะ มารอบก่อนนี่ มารอบก่อนนี่อันพากันได้อยู่อัน ชั้นสองแต่ว่าอยู่ฝั่งทั้งปุ่นอยู่โซนทางปุ่นพี่น้อง มึงอันนี้มันจะมีระเบียงลงไป มันจะมีระเบียง อืม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายายบลสิเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายายบลสิถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้อง มันสิมีบันไดอ่า เป็นบันไดอัน ทางเดินนั่นบันไดคนเดินลงไปได้นะคะทุกคน แล้วก็มีระเบียงบนนั่ง อ่าจิบกาแฟนั่งอาบแดดกินลมชมวิวเนาะแต่ว่า <laughs> เสียใจนะคะ เพราะว่ามันมันไม่มีคนออกไปนั่งได้หรอกทุกคน มันออกไปนั่งบ่ได้ดอกมันหนาว หนาวแห้งหนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย นี่ ด้านนอกนะคะ ด้านนอก ก็เห็นสองฝั่งเลยนะคะ ก็เห็นด้านนอกทั้งสองฝั่งด้านนั้นก็เป็น อ่าลานจอดรถ นะคะด้านนี้ก็จะเป็น เป็นบันได ทางคนเดินขึ้นเดินลงนะคะก็ไป อ่าระเบียงด้านนอกอืมระเบียงด้านนอก มันจะมีอยู่ชั้นสองพี่น้อง ชั้นหนึ่งชั้นสองไม่ชั้นสองขึ้นมาทางนี้บ่มีเด้พี่น้องนี่บ่มีแต่ว่ามันจะมีบันไดลงไป อ่า อันนี้เป็นห้อง ห้องที่เราบุ๊กไว้เนาะพอใหญ่แล้วก็ เออพามา พักอยู่นี่ก่อน งวดก่อนนี่ งวดก่อนเขาจะได้ชั้นสองโซนโซนด้าน โซนด้านตะเวนออกเด้อพี่น้อง ด้านตะเวนออก ก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะคะ เป็นเตียงคู่ เป็นเตียงคู่แหละ แยกได้นะนี่มันแยกได้นะคะ มันก็แยกได้เนาะ เป็นเตียงคู่ พวกยายเจิมกับมาพักนี่ล่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ก็เป็นห้องน้ำก็โอเคอยู่ มาสองรอบแล้วทุกคน สำหรับโรงแรมนี้นะ เนี่ยรอบสองแล้วที่มาพักอะแต่ว่างวดก่อนจะเป็นโซนด้านทางพุ่น พวกยายเจิมก็จะมานี่ประจำคือกัน เออก็จะมาพักอยู่นี่ประจำคือกัน รถเขาก็จะมีให้ ให้เช่าจอดนะทุกคน เนี่ยรถเขาก็จะมีให้เช่าจอดจอดแบบ จอดเป็นรายเดือนรายหยังเลยก็ได้เนี่ยเช่าจอด ที่เห็นเป็น เป็นลาน เป็นลานจอดรถเนี่ย มันบ่แม่นว่าแต่ว่าเป็นรถที่ อ่า ลูกค้าเอามาจอดชั่วคราวเด้พี่น้องจอดแบบบางคนเอามาจอดไว้ไปเที่ยวที่เมืองไทยหรือไปเที่ยวประเทศอื่นแต่ว่ามานั่งเครื่องอยู่นี่มานั่งเครื่องอยู่สต๊อกโฮมนี่ก็ คือเช่าจอดเลยนะเช่าจอดเป็นเป็นรายเดือนรายหยังไปเลยจังซี่นะทุกคน เนี่ยพวกสเตฟานกลับไปบ้านก็มาจอดทิ้งไว้นี่แหละก็เสียค่า ก็เสียค่าจอดละเนาะ นะตามที่เจิมบอกให้ฟังนะแต่ว่าเที่ยวก่อนนี่ อ่ายายบลกับพ่อใหญ่มาก็คือพ่อใหญ่มาส่งซื่อๆเนาะ ตื่นเช้ามาเฮาก็ขับรถไปไปที่สนามบิน พอไปถึงสนามบินแล้วเราก็ อ่าจอดไว้ตรงสนามบินนี่ล่ะก็เสียเงินอยู่แต่ว่าก็มันก็ขึ้นไปยากมันบ่มีบ่อนจอดก็ต้องแล่นวนหาบ่อนจอดชั้นสองสามสี่ห้า ก็แล้วแต่ อ่างวดก่อนนี่มาแล้วได้ไปไปอยู่ชั้นชั้นสี่ เอ่อไปจอดไว้ชั้นสี่อยู่ไอ้บ่อนจอดรถของสนามบินก็เสียเงินละพี่น้อง เออเวลาลงก็ลงลิฟต์มาก็ลากกระเป๋าเข้าไปบ่อนเช็คอินพุ่นละเป็น ผู้โดยสารขา ขาออก อืม นั่นล่ะ